Make a Dish ของ Two Piece Two Please ในวันนี้นะคะ เราจะพาไปชิมร้านอาหารสุดแนวของสาวสุดฮิปให้ทายใคร
อ่ะ พี่โน้ต
รู้อยู่แล้วไงไม่เห็นต้องทายเลย
<laughs> ใช่ไง
<laughs> โน้ต พนายางกูรค่ะ ชื่อร้านว่า
ใช่ค่ะ
BITTERMAN ค่ะ อยู่ตรงศาลาแดงซอยหนึ่งทับหนึ่งนี่เอง
ใกล้ บี ที เอส มาก ๆ เดินทางมาง่ายมาก ๆ ค่ะพี่ออม
ใช่ค่ะ
พี่เขาเนี่ยก็รออยู่ข้างในแล้ว
ใช
เนี่ย่เขามาแนะนำร้านด้วยตัวเองด้วยนะ
โอ้ยอยากเจอโน้ตมานานแล้วน่ารัก
เอ่อใช่น่ารักมาก ไปดีกว่าเดี๋ยวเขารอ
อืม Make a dish. ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านของโน้ตแล้วนะคะ อยู่กับโน้ตเอง
ค่ะ
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่โน้
สวัสดีค่ะ
ต
ถามก่อนเลยถึงที่มาของร้านนี้น่ารักมากๆเลยอะอยู่ดีทำร้านได้ไงอะโน้ต
ก็คือเพื่อนชวน มีเพื่อนผู้ชายสี่คนเรียนที่คณะสถาปัตย์ด้วยกันที่จุฬา
อือหือ อ่ะฮะ
แล้วก็เขาก็ทำร้านอาหารกัน แล้วเขาก็เลยแบบชวนเราด้วยเป็นหุ้นส่วนอะไรอย่างนี้
ก็คือมีห้าหุ้นเหรอ
ใช่ ก็คือหุ้นหลักมีห้าหุ้น
อืม
เฮ้ยแต่ว่างานนี้สถาปัตย์ก็เยอะมากเลยนะมีเวลามาทำจริงเหรอ
เออ ไม่ค่อยอะ <laughs> ก็แบบก็พยายามแบบแบ่งให้ได้มาก
นั่นไง
พยายามแบ่ง
ที่สุดอะไรอย่างนี้
เออแต่เราดูร้านอะคือมีความเป็นโน้ตอะดูแบบน่ารักเนาะดูแบบ
ก็ต้องให้เอ่อเครดิตกับเพื่อนๆ เพื่อนๆสองคนเนยกับเจดเป็นคนออกแบบร้าน
แล้วเราของโน้ตนะคะได้ข่าวว่าในเรื่องของงานดีไซน์อะไรเงี้ยก็ช่วยได้เยอะมากผ้ากันเปื้อนบ้างแล้วก็การดีไซน์การจัดวางเมนูอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งหมดเนี่ยก็จะแบ่งกันคนละอย่าง แล้วก็น้องจะเป็นเรื่องดีไซน์ยิบย่อย พวกโลโก้ branding อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืมอืมแบบทำ corporate อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่พวก graphic design ใช่ แล้วก็ทำมี
น่ารักมาก
พี อาร์ ด้วย
พี่โน้ตแต่ว่าที่มาของคำว่า BITTERMAN นี่คืออะไรคะ
คือพวกผู้ชายมันคิดว่าแบบมันเป็นผู้ชายขมๆอะไรเงี้ย
ๆอ๋อ
แบบคิดกันเองอะไรเงี้ย แล้วคือเรามาใช่ป่ะ เรามาตอนที่มีชื่อแล้ว
<laughs>
เราก็เลยแบบทำโลโก้ แล้วก็แบบตีว่าเราเป็นขีดนี้ คือแบบรองรับทุกอย่างอะไรเงี้ย
อ๋อนี่นี่คือโน้ตนะคะขีดข้างล่าง
ถูกต้องนะคะ abstract มาก
ไอ้แปลก
เออ แต่
จะมีรูปแบบที่ตกแต่งตามผนังอ่ะ
ใช่ ก็คือเดี๋ยวจะมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เป็นแบบ art exhibition เล็กๆนนท์ก็เป็นคนเป็นคนจัด
อ๋อ
display รูปจากเพื่อนๆที่คณะอะไรเงี้ย
คืออันนี้โน้ตวาดเองเลยเหรอ
มีมีรูปที่วาดเองด้วย แล้วก็มีรูปของเพื่อนๆด้วย
แล้วเมนูประจำพี่โน้ตล่ะคะ
นี่เลย
อันนี้เลยเหรอ
อันนี้เป็นเมนู signature ของร้าน
อ๋อชื่อว่าอะไรคะ
BITTERMAN สี่จุดหนึ่ง
โอ้ยทำไมมันสี่จุดหนึ่ง
เออ
นั่นน่ะดิ
อ่ะ
เพราะว่ามีผู้ชายสี่คนไง แล้วจุดเราเป็นหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
อ้าวเข้าใจแล้ว
ทำไมเราต้องไปจุดอ่ะพี่
นั่นดิทำไมวะ แต่ไม่รู้อะก็คือคุยกันไปอย่างนี้
มี
โอเค สี่จุดหนึ่งดูเก๋ๆนะคะดูมีอะไร
เออเออเออ เออแต่มันดีนะมันดีจริงๆอ่ะแบบทุกคนก็จะงงว่าเฮ้ยทำไมถึงต้องเป็น สี่จุดหนึ่ง เนาะพี่ออมเนาะ
น่าสิอุ้ยแต่มันน่ากินมากเลยเนาะ
ใช่หน้าตาดูดีมากเลยค่ะพี่โน้ต
ก็สำหรับคนที่ชอบทานเนื้อเมนูนี้แนะนำมาก เพราะว่าเนื้อเอาไปตุ๋นข้ามคืน แล้วก็พอกินเข้าไปมันก็จะละลายในปากเลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็กลิ่นมันจะหอมๆเนื้อแบบเนื้อตุ๋นอะไรเงี้ยแล้วก็เราจะตุ๋นกับผักด้วย
อ่า
แล้วก็มีหัวหอมตุ๋นด้วย แล้วก็จากนั้นเราจะเอาผักย่างเนี่ยมาเสิร์ฟด้วย แล้วก็ราดด้วยเกรวี่
เออแล้ววิธีการเสิร์ฟของเขาคือแบบมาเป็นถาดอะ
มาเป็นเขียงนะคะเราเน้นความ
มาเป็นเขียงแล้วมาเป็นถาด
ไม่เสียงไม่ขาด
แมนๆนะคะ ผู้ชายของผม
จริงดูแมนมากจริงๆอ่ะเขาอยากชิมมากเลยอ่ะแต่ว่า
โอ้ย เดี๋ยวก็อาสาแทนละกัน ขออาสาขอชิมนะคะพี่โน้ต
ได้เลย มีมัสตาร์ดสองแบบ มีเดจองกับ English mustard กินกับเนื้อแล้วจะได้แบบไม่เลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อนั้นเราชิมแบบไม่จิ้มละกันเนาะ พี่ออมมันไม่ได้มีกลิ่นคาวเนื้อมัน
อ๋อแบบที่คนแบบเหมือนไม่ชอบเนื้อแล้วก็จะแบบเฮ้ยกินไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เราจะรู้สึกว่ากินแล้วมันแบบไม่โอเคแต่ว่านี่คือแบบโอเค
อืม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 
กินแล้วอร่อยอ่ะไม่ไม่ได้มีกลิ่นคาวเนื้อ ต่อไปต่อไป
ค่ะเอามาเมนูนี้ดีกว่าดูหน้าตาแบบว่าน่ากินมากอ่ะ
อันนี้เป็นเมนูใหม่ของร้าน คือร้านเราเนี่ยจะเน้นสไตล์ home cooking ก็คือเมนูจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
ใช่ ก็จะพยายาม invent เมนูใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
Arrabbiata meatball เป็นเมนูใหม่ของร้าน
อืมค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นซอส arrabbiata มันจะเป็นซอสอิตาเลียนที่แบบรสชาติจัดจ้านหน่อย กับ meatball เป็นหมูอันนี้ทานได้
อืม อืมกินด้วยกันจี
ดูพี่ออมกินพี่ออมจะเขินนะคะ
เออกินด้วยกันนะคะ
ชิมด้วยก็ได้ค่ะ
คือมันจะมีความแบบเปรี้ยวๆของมะเขือเทศอะแล้วหมูมันก็แบบไม่ไม่ไม่นิ่มจนเกินไปอะอืมอร่อยอะขอกินเรื่อยๆเลยนะ <laughs> ขอกินเรื่อยๆเลยนะ
อ่ะเมนูต่อไปเมนูต่อไป
เมนูต่อไปเลยไหมคะ สำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วน เรามีสลัดเหมือนกัน
อ่า
Parma ham salad นะคะ
อืม
พี่ออมกินเร็วเราจะลดความอ้วน
มาเรามาชิมกัน
โห ไม่เห็นอ้วนเลย
จริงๆสลัดเนี่ยเป็นเหมือนเมนูโปรดของสาวๆเลยเนาะมาก็ต้องสั่ง
คือสั่งบางทีแบบแค่ให้ตัวเองไม่รู้สึกผิดไว้ก่อนอะไรอย่างงี้
ใช่ ทุกครั้งเลยไปทุกร้านแล้วต้องสั่งสลัดไว้ก่อนอะ
เราก็เหลือ
แล้วแล้วคนคนนั้นเขามาช่วยบ้างป่ะ
ไม่ค่อยเลย
เอ้
โอ้
ยฟ้องเลยอ่ะทำไมไม่
ย
เขามากินอย่างเดียว
มาช่วยเลยอ่ะ
กินอย่างเดียวเนี่ยแหละนิสัยอย่างเงี้ยแหละ
เออ เล่นกีตาร์ทั้งวันอ่ะ ไอจีไม่มีหรอกเล่นกีตาร์ตลอดไม่เข้าใจ
นางอินดี้ค่ะนางอินดี้
แต่ก็มาบ้างมาก็มาช่วยช่วยกันอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ ส่วนมากก็มากินอย่างเดียว แล้วก็มาคอมเมนต์เขาชอบคอมเมนต์
อ่า
นี่นะอย่างนี้ต้องอย่างนี้นะ service ต้องอย่างนี้นะนั่นมันเอ่อทุกอย่างคือแบบคอมเมนต์อย่างเดียวอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ไปต่อกันที่เมนูของหวานเลยนะคะ ปิดท้าย
อ่าได้ค่ะ
เป็นเมนูใหม่ของร้านเหมือนกัน เป็น Cake of the Day
แล้ว อุ
อุ้ย้
ย
น่ากินมากเลยมันคืออะไรข้างในมันเป็นอะไรอ่ะ
เป็นช็อกโกแลต fudge กับเลมอนไอซ์ฟาเฟ่
ใช่ไหมเนี่ยหน้าฟินหน้าฟินหน้าฟิน
จะบรรยายยังไงคือมันนิ่มอะค่ะกินเข้าไปแล้วมันก็นิ่มแล้วมันก็รสชาติแบบไม่ได้เป็นแบบเค้กช็อกโกแลตทั่วไปอะไม่รู้จะพูดไงแต่ว่ามันก็มีเอ่อไอติมมันก็จะเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเลมอนก็คือแบบมันตัดกันดีไม่ไม่แบบกินแล้วเลี่ยนคือกินคนเดียวได้
อืม หวานหวานหน่อยๆแล้วก็เป็นความเป็นช็อกโกแลตมีอ่าไอศครีมที่มันรสชาติออกแบบเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วมันก็เข้ากันดี
มาตัดอืม
กินอีกนะ อ่ามาถึงช่วงที่เราต้อง select กันนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยออมกับก้าวเนี่ยจะ select เมนูไหน
ค่ะพี่ออมพี่ออมอ่า
นี่ <laughs> เราเน้นของหนักเราชอบที่แบบเส้นมันไม่ใหญ่มากแล้วก็แบบชอบกินแบบสปาเกตตี้อยู่แล้วที่เป็นซอสมะเขือเทศอะไรเงี้ยแล้ว meatball มันก็อร่อยมากด้วยก็เลยขอ select เมนูนี้นะคะ
สำหรับก้าวนะคะก็นี่เลยสลัดนะคะ Parma ham นะคะเพราะว่า Parma ham เนี่ยมันจะมีความแบบเค็มๆนะแล้วก็สลัดเนี่ยผักมันจะพูดไงสด
อื
มากๆกินแล้วก็แบบมันลงตัวค่ะ
ม แม่สาวชอบกินผักแหม
มันพอด
ปกติไม่เคยีกินผักนะนี่
ใช่
แสดงว่าผักร้านเราสดจริงๆใช่ปะ
หลังๆเนี่ย หลังๆเนี่ยเพิ่งมาเลือกสลัดนะแต่ก่อนคือไม่กินผักเลย
สดสดสด ใช่แต่ก่อนไม่กินผักเลยพี่โน้ตเราก็แบบว่าเพิ่งมากินเป็นเพราะรายการเพราะว่ารายการแบบให้กินโดนบังคับ
ดีนะกินผักแล้ว
ก็เลยกินได้
<laughs> ใช
ดีช่วยระบ่บขับถ่ายนะคะ
แต่มันก็ทำให้เราแบบเหมือนลดความอ้วนได้ด้วยอย่างเงี้ยเพราะเรากินผักอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออดีค่ะ
เดี๋ยว
นะ
เรายังไปไหนไม่ได้นะตอนเนี้ยเพราะว่าถามพี่โน้ตว่าพี่โน้ตมีซิงเกิลใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือเป็นแบบซิงเกิลประกอบละครแต่ละครจบไปแล้วนะ
อ่า ละครเรื่องอะไรละครเรื่องอะไร
อ๋อเหรอเพลง
เคหาดดาว ประกอบละครเรื่องเคหาดดาว
อ๋อ
แค่รู้ว่ามีคนที่พร้อมจะเดินร่วมทาง
แล้วเดี๋ยวมีผลงานแบบละครอะไรอย่างงี้อีกเปล่า
ใช่เดี๋ยวจะมีละครที่เออเล่นนะคะ ช่วงมิถุนาค่ะใช่ประมาณนั้น
อืม ชื่อเรื่องอะไรเอ่ย
รอยเล่ห์เสน่ห์ร้าย
อ่
นี่
เออ
า
ก็ยังไงก็ติดตามกันเนาะทางช่อง
ช่องวัน
วันนี้ก็ต้องขอบคุณโน้ตมากๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยววันหลังเนี่ยพวกเราจะมาอุดหนุนกันใหม่ที่ร้าน BITTERMAN เนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ BITTERMAN นะคะ BITTERMAN ก็อยู่ที่เอ่อศาลาแดง
สารแดง
แดงซอยหนึ่งทับหนึ่ง
ซอยหนึ่งนะคะใช่ก็แวะเข้ามาได้เนาะ
เปิด สิบเอ็ดโมงเช้าถึง ห้าทุ่มค่ะ จอดรถได้ที่ตึกอื้อจือเหลียงวันธรรมดา เพราะว่าถ้าเกิดว่าจอดข้างถนนโดนล็อกล้อนะคะ ก็ไปสอนอเลย ก็ถ้าเกิดว่าไปจอดที่ตึกอื้อจือเหลียงเรามีสแตมป์ให้ ก็คือไม่ต้องห่วงไม่เสียตังค์
แค่รู้ว่ามีคนที่พร้อมจะเดินร่วมทาง
Hi my friend <laughs> ตอนนี้นะคะเจนนี่อยู่กันที่บริเวณถนนข้าวสารนะคะ ตรงนี้คือถนนรามบุตรีนะคะ ย่านบางลำพู วันนี้เรานัดเฮียไว้คนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราเห็นว่าน้องก้าวน้องออมเนี่ยพาไปกินอาหารฝรั่งอาหารเส้นแบบอะไรนะสปาเกตตี้พาสต้าอะไรอย่างนี้ เราก็เลยมาหาอาหารเส้นที่กินยังไงก็ไม่เบื่อ ต่างชาติเขาก็มากินกันนะคะ กับร้านบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะคะ ของเฮียวัฒนากระเพกมาเนี่ยเพราะดังมากอ่ะ เจอแล้วบะหมี่เกี๊ยวสิบบาท เอ๊ะเฮีย
ครับ
สิบบาทนี้บะหมี่หรือเอสอะคะ ไม่ใช่บะหมี่ใช่ไหมคะ
บะหมี่ครับบะหมี่ครับบะหมี่ครับ
สิบบาทเหรอ
ครับ
สวัสดีค่ะเฮียสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สิบบาทอะ my friend มันยังมีอยู่ในโลกทราบมาว่าร้านนี้เปิดมาแล้วสามสิบปีแต่ขายสิบบาทตลอดเลยเหรอเฮีย
ครับ ตลอดเลยครับ
ตั้งแต่สามสิบปีที่แล้วจนถึงวันนี้
ครับ
ไม่คิดจะขึ้นราคาบ้างเหรอคะ
ไม่คิดครับ
ทำไมเฮียไม่ยอมขึ้นราคาอะคะ
อยากยืนยืนหยัดอยู่แค่เนี้ย
ยืนหยัด
<laughs>
เพื่อลูกค้าทุกระดับเลยนะคะ
ทุกระดับเลยครับ
อ่าหนูทราบว่าร้านนี้เนี่ยอินเตอร์มากๆลูกค้าไม่ใช่มีแต่คนไทยนะมีชาวต่างชาติด้วยใช่ไหมเฮีย
ครับ ครับมีญี่ปุ่นเกาหลี
ได้ข่าวว่าเขาต้องเรียกเฮียว่าอะไรนะคะ
มิสเตอร์วัฒนาครับ
มิสเตอร์วัฒนาโอ้โหพูดแค่นี้เดี๋ยว
มีอะไรบ้าง
my friend จะหาว่าเอ๊ะสิบบาทเนี่ยจะใส่ถ้วยน้ำจิ้มอะไรมันเปล่าเดี๋ยวสั่งเลยดีกว่ามาที่นี่แล้วเขาต้องสั่งอะไรกันนะคะ
อืมบะหมี่แห้งเกี๊ยวน้ำ
ได้งั้นหนูเอาทั้งสองอย่างเลย
ครับผม
ขอบคุณค่ะ จะหาว่าเดี๋ยวเฮียโมอุ้ยไม่ใช่มิสเตอร์วัฒนาโมนี่สังเกตได้เลยที่เมนูของที่ร้านนี้นะจะไม่ได้มีแค่ภาษาไทยเราจะมีภาษาต่างชาติด้วยอย่างที่บอกคือมีญี่ปุ่นเกาหลีอันนี้เฮียบอกว่าเป็นลูกค้าประจำเพราะว่าบอกตามตรงเลยว่าร้านนี้เนี่ยจะเป็นขวัญใจของ backpacker อย่างเงี้ยบะหมี่น้ำหุยดีมาก
มาแล้วครับ
โอ้ยมาแล้วตัวเองเขารอนานมาก
ครับ โอ้
เอาไม่ใช่
คนลูกค้าเยอะ
อาหารมามันไม่ได้นัดกันอ๋อ
ลูกค้าเยอะ เคล็ดลับอร่อยอยู่ตรงที่น้ำหมูแดงครับ
ทำไมอะคะมันยังไง
อร่อยอร่อยครับ
มันอร่อยเพราะว่าเพราะว่าเราใส่อะไรลงไปหรือเปล่า
ไม่บอก
ไม่บอก ไม่บอกด้วยอะเฮีย สังเกตได้นะคะว่าหมูแดงของเขาเนี่ยที่นี่มันจะไม่ใช่สีแดงเหมือนร้านข้าวหมูแดงทั่วไปอ่ะเพราะว่าเฮียบอกว่าหมูแดงที่นี่เราไม่ได้มีการใส่สีกันเป็นสีที่เกิดจากการอบล้วนๆเลยนะคะสีธรรมชาตินั่นเองเริ่มกันที่เมนูแรกกันดีกว่านะคะบะหมี่แห้งอันนี้เดี๋ยวเจนนี่จะลองกินแบบไม่ปรุงก่อนนะครับเฮียบอกว่าราดน้ำหมูแดงมาให้แล้วมันจะมีรสชาติความหวานของน้ำหมูแดงอยู่ ต้องบอกเลยนะว่าน้ำหมูแดงนะรสชาติมันหวานแบบหวานหวานหมูอ่ะแล้วกินกับผักกินกับบะหมี่เกี๊ยวนะมันแบบอร่อยเลยอ่ะถ้าใครที่ชอบรสชาติของความหวานเนี่ยคือไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยสิบบาทแล้วมันไม่ได้มีแค่หมูแค่แบบสองชิ้นสามชิ้นนะมันจะมีอยู่แบบตลอดเลยอ่ะผักก็ไม่ได้ให้แค่ถั่วงอกน้อยๆอะไรอย่างนี้ อันที่สองกันบ้างดีกว่าอันนี้เป็นเกี๊ยวน้ำนะโหเกี๊ยวน้ำนี่คือขนาดเต็มแบบพอดีกับช้อนโต๊ะเลยอ่ะโออิชิเดสกะ เห็นไหมถึงเจนนี่ไม่ต้องรีวิวแล้วเนาะเขาบอกเองแล้วโอ้ย เขาฟังเจนนี่รู้เรื่องด้วย <laughs> ทุกอย่างมันหวานลงตัวมากผักกวางตุ้งที่เฮียใส่เนี่ยมันก็มีความหวานอยู่แล้วว่าอร่อยมากขอกินอีกหนึ่งคำ และเมนูที่เจนนี่ select นะคะวันนี้หนึ่งสองสามเกี๊ยวน้ำถ้วยนี้เลยค่ะ ไม่ select ไม่ได้แล้วนะคะกับเมนูเกี๊ยวน้ำนี้ 10 บาท ก็มาได้เลยนะคะที่ร้านบะหมี่เกี๊ยว 10 บาทนะคะของเฮียวัฒนานะคะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงนะคะและขายไปจนกว่าบะหมี่และหมูแดงจะหมดใครอยู่แถวๆนี้นะคะหรือว่าใครอยากกินนะคะก็พุ่งมาเลยมีเพื่อนต่างชาติมาอีกแล้วอ่ะน่าจะเป็นคนเกาหลีแน่เลย <laughs> อวดความสามารถทางภาษานิดนึงดีกว่า Girl Generation ดงบังชิงกิ เขาไม่สนใจเราเลยอ่ะ
วันนี้นะคะสนุกจัดเต็มกับรายการของเราไปแล้วเนี่ยอย่าลืมมาโหวตให้ออมกับก้าวด้วยนะคะเพราะว่าเทปนี้เนี่ยพวกเรารู้สึกว่าพวกเราจัดเต็มฟินเฟอร์จริงๆ
ก็มาดูแล้วกันมาคอมเมนต์มาอะไรก็ได้เราก็อยากจะให้มาเข้ามาดูเราบ้าง
<laughs> ใช่ อาจจะเป็นอะไรที่แปลกตาไปหน่อยนะคะแต่ก็อย่าลืมนะคะทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น่
ใช
ทาง ไอ จี ของเราหรือว่าแฟนเพจของเราก็ได
Facebook อ่า
้ อืม
โหพี่ออมวันนี้แบบหมดเร็วมากๆเวลาเนี่ยมันสนุกจริงๆใช่
อืม ใช่มันเวอร์มันอลังการไงเทปนี้ไง
เออยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะสถานที่ถ่ายทำนะคะที่ให้เรานะคะมาถ่ายทำรายการในวันนี้นะคะ ดี เอ็ม Quartier ค่ะเย้
เย้ขอบคุณค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการของเราได้ใหม่นะคะทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย